รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน 4 อาเซียน
ซินจาว
ซินจาว ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC
AEC มีทางรวย
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะดรใช่เรายังไปไม่ครบเลยค่ะ
ครับปีที่ 2แล้วครับครับ ใช่ไม่อยากเชื่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ทีนี้ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเวียดนามเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็จะไปที่ฮานอย
ครับ
นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องดีๆ ในอดีตเมืองหลวงนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือโฮจิมินห์นะคะทีนี้อยากจะให้ดรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังและว่ามีประวัติความเป็นมาอะไรยังไง
ใช่ครับ
และมีเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจยังไงบ้างอะค่ะ
ครับโฮจิมินห์ซิตี้นะครับเป็นเมืองสำคัญทางตอนใต้ของเวียดนามครับ
อืมค่ะ
เรียกง่ายๆว่าความจริงเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามเมืองหนึ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยเวลาคนมาถึงเนี่ยก็จะพบถึงร่องรอยของความเก่ากึกของเขา
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขามีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยอารยธรรมขอมโบราณเลยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นอาณาจักรขอมเนี่ยก็มีความยิ่งใหญ่มากในภูมิภาคนี้ก็ขยายกิ่งก้านสาขาความจริงในเมืองไทยก็มาถึงสุโขทัยเลยนะครับ
อืม
สุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยก็มาถึงตรงนั้น
อืม
ซึ่งระยะเวลาหนึ่งก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมโบราณจนกระทั่งชาวเวียดนามมา
ค่ะ
แล้วพอชาวเวียดนามมาปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นอารยธรรมของเวียดนามต่อไป
อืม
จนกระทั่งครับก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเหตุการณ์ที่มีอาณานิคมเกิดขึ้นในช่วงนั้น
อืมใช่ใช่ก็มาฝรั่งเศสเข้ามาค่ะ
ก็พวกฝรั่งเศสเอย สเปนเอยมาแล้วตัวของฝรั่งเศสเนี่ยก็มีการจัดตั้งเมืองหลวงของอาณานิคมแถวนี้อยู่ที่เมืองที่เรียกว่าไส้ง่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ไส้งอน
ความจริงนะครับถ้าเกิดไปดูเนี่ยก็จะพบว่ามีตึกสไตล์ colonial สวยๆเยอะแยะเลยครับเขาบอกมีโบสถ์โบสถ์หนึ่งนะครับชื่อโบสถ์ที่ว่านอเตอร์ดาม
ใช่สวยใช่ค่ะใช่เราถ่ายมาฝากท่านผู้ชมค่ะ อืมนอตเตอร์ดัมค่ะใช่
ก็เป็นโบสถ์ สวยงามมาก ตรงนี้นะครับก็เป็นเวลาเกือบประมาณ150 ปีครับ
ค่ะ
ที่ตัวของฝรั่งเศสเนี่ยยึดครองพื้นที่แถวนี้ลงมาแล้วหลังจากนั้นครับก็มีการพลิกผันอีกรอบหนึ่งตอนที่มีการแยกออกมาเป็นตัวของเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม เวียดนามเหนือเวียดนามใต้อีกยุคหนึ่งค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ แพ้สงคราม
ค่ะ
เดียนเบียนฟูเอยอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มีการยึดครองของเวียดนามเหนือลงมาเวียดนามใต้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดพลิกผันสำคัญเพราะว่าในปี 2519 ครับหลังจากชนะสงครามเสร็จแล้ว
ค่ะ อืม
ก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเลยเพราะว่าชื่อไส้งอนมันเป็นชื่อเก่าของฝรั่งเศสใช่ไหมครับก็เบื่อแล้วก็บอกว่าไหนๆจะชนะแล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของลุงโฮครับ
อืมค่ะ ค่ะ อาให้เกียรติลุงโฮค่ะ
ชื่อ ใช่ ใช่เมืองแห่งนี้ปัจจุบันนะครับก็กลายเป็นเมืองที่มีความคึกคักอย่างยิ่ง
ค่ะ ใช่เป็นศูนย์กลางการลงทุนด้วยนะคะค่ะ
มี ใช่ครับ เป็นเมืองที่มีประชากรถึงประมาณเกือบ9ล้านคนครับ
อืม
9ล้านคนนี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ความจริงเนี่ยแต่ก่อนสมัยที่ฝรั่งเศสอยู่เนี่ยเขาบอก120,000
ค่ะเยอะค่ะ อืม
120,000เนี่ยมาเป็น9ล้านนี่โอ้โหเป็นการเพิ่มอย่างก้าวกระโดดครับ
ดรแต่พี่ประทับใจอะไรอย่างรู้ไหมคะในเมืองเขาเนี่ยค่ะต้นไม้ใหญ่เยอะมากไปแล้วมันมีความชุ่มชื้นอะค่ะ
ครับ ใช่แล้วพี่เจอมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
เจอค่ะแต่ว่าน้อยกว่าที่ฮานอยใช่
น้อยกว่าฮานอยใช่ครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นที่ที่มีความ คึกคักทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
นอกจากมีคนเยอะแล้วเนี่ยในเรื่องของเชิง GDP ก็เป็นเมืองที่สำคัญที่สุดของเวียดนามเพราะว่าโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการท่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมืองโฮจิมินห์กับบวกท่าเรือเล็กๆข้างล่างอีก 2อันเนี่ยเป็นสัดส่วนของประมาณเกือบ
ค่ะ
80% ของท่าเรือของเวียดนามเองครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ GDP เนี่ยก็เกือบประมาณเกือบ 20%
ค่ะ
ในเรื่องของการผลิตเนี่ยประมาณเกือบ 27% เห็นไหมครับว่า
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับเวลาเอาไปลงทุนเนี่ยก็จะมีมาลงทุนที่นี่เกือบประมาณ1ใน 3ที่นี่ก็เลยเป็นเมืองเหมือนกับเป็นเมืองค้าขายแล้วก็เป็นเมืองทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาที่เวียดนามก็มาที่นี่เกือบ3ล้านคนครับเขาบอกว่ากันว่านะครับคนที่อยู่โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยมีรายได้เฉลี่ยประมาณเกือบ
ค่ะ
5,000
ใช่
US ดอลลาร์ต่อปีก็ใกล้เคียงกับเมืองไทย
อืม ตอนนี้ค่ะได้ยินว่ารถยนต์นะคะเพิ่มขึ้นประมาณ 50%แล้วพี่ว่าเขาจะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าถนนจะค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นต่อไปอาจจะเจอเรื่องของปัญหารถติด
ครับ ครับ อืม ใช่ครับการหลั่งไหลไปลงทุนในเวียดนามจำนวนมากก็ไปเริ่มต้นที่โฮจิมินห์ซิตี้นี่แหละครับ
ค่ะ ใช่ทีนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับผู้ที่ไปลงทุนนะคะท่านก็ไปลงทุนในเวียดนามนะคะขณะเดียวกันก็มีไปลงทุนที่อื่นๆในช่วงหน้าเนี่ยเราจะให้ท่านได้พบกับคุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะทำให้เมลามีนนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ในเวียดนามค่ะ
ครับ ครับ